สวัสดีครับผม Alecuhz คลิปนี้ผมจะสอนตี Eternity Raid หรือว่าปีศาจ อะไรนะภาษาไทยจะไม่ได้ปีศาจนิรันดร์มั้ง ไม่รู้ชื่อภาษาไทย ก็ไปกันเลย ก็เข้า raid มาปุ๊บ ต้อง M1 ไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่โหลด นี่ผมก็ลงกับเพื่อนผมนะ เพราะว่ามันนาน ผมแนะนำให้พาเพื่อนมาด้วยตัวนี้ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ตอนลงกับเพื่อนก็ระวังหน่อยนะเพราะมอนมันจะเกิดเยอะเป็นพิเศษ พยายาม ระวังปีศาจหัวลูกชิ้น ก็ อันนี้ก็บิวฟาร์มผมนั่นแหละไอพวกบิวฟาร์มเนี่ยผมแนะนำให้ใช้หมัด เพราะว่ามันตีเร็วแล้วก็แรง ปืนผมว่ามันงั้นๆอ่ะมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่ามันตีไกลเฉยๆเร็วเร็วแล้วไกล ไม่ค่อยชาร์ป <coughs> ก็ดันนี้จุดประสงค์คือ มาฟาร์มเวล แล้ว ถ้ามากับเพื่อนน่าจะดี ดันนี้มันยังไม่ได้ดับของอ่ะอย่าหาลงเลยถ้าว่าไม่ได้ฟาร์ม XP กับตังค์เพราะว่าตังค์ได้50,000 XP ได้900อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็ปีศาจไอ้นี่ด้วย สามารถทำ contract ได้เฮ้ยมันคนตีกูอย่างเดียวเลยเว้ย เราต้องหากุญแจครบ3สี แล้วก็นะผมแนะนำไอ้เป็น contract ของ Bat Devil วงเล็บ ปีศาจอะไรวะจำชื่อไม่ได้อีกละ ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยอะนะ ปีศาจค้างคาวใช่ใช่ <laughs> ตัวที ถ้าโชคดีหน่อยก็ มันจะเจอกุญแจ3อันไวมาก ไม่เจอ นี่น่าจะห้องสุดท้ายแล้ว หวังว่า นี่จริงด้วย พอหากุญแจครบ3อัน เจอครบ3อันปุ๊บมาที่ห้องนี้ เดี๋ยวอ๋อใช่ แม่งแล้วก็ไปเลย อุ้ย <laughs> มาในนี้มันจะมีห้อง safe room อยู่ แหม ตอนเราอยู่ในห้องเนี้ยผมแนะนำให้เดินออกมาไกลๆหน่อย ไม่แนะนำให้อยู่ใกล้ ตายได้ตายได้ หนุ่มเอ้ย เดินมาปุ๊บแล้วก็กระโดดลงไปเลย แล้วก็บอสตัวเนี้ยมันจะมี safe zone อยู่ ก็คือฝั่งนี้ เรามันใช้การโจมตีมา เห็นไหมมันไม่โดนแล้วที่ฝั่งหนึ่ง ในฝั่งนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนลาวาได้ เข้าไปตี ระดับผมอยู่แล้วระดับผมต้องยืน parry โดนมันไม่โดนมัน แต่จุดที่ผมยืนตรงนี้แม่งโดนลาวา เอ้ย โอเคต้องระวังนิดนึงแต่ว่า ข้อดีของ raid นี้คือบอสแม่ง execute เราไม่เป็น execute ก็คือการกริปนั่นแหละ เห็นไหมว่าอยู่ดีๆเลือดผมแม่งก็ลดเพราะว่าแม่งฝั่งนี้มันโดนลาวา ยืนน้อยเอ้ยล้ม แต่ว่าอย่าเป็นห่วงเลย พอล้มไปบอสแม่งก็กิบเราไม่ได้ แหมมันจะรอให้ผมลุกก่อน ตอนนี้ต้องระวังตีโดนกันเองนะ โอ้ยยังจะโดนอีก เฮ้ย จะยกทำไม เราจะยกทำไมเรา น่าจะตายละ โอ้ย เดินลง นี่หานี่ บอสตัวนี้มันก็ไม่ได้ drop อะไรหรอก แต่ว่า มันเอาไว้ฟาร์มเวล มั้ง ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาทำไมทั้งที่มันก็ไม่ drop อะไรนะ ก็ ผมก็จะทำเป็นซีรีส์แล้วกัน จะมี3 raid ใช่ไหมผมก็จะทำทั้ง3 raid เลย แยกเป็น3คลิป ก็มีแค่นี้แหละครับเจอกันครับ